วันพรุ่งนี้ถึงกำหนดยื่นซองประกวดราคาโครงการบริหารจัดการน้ำ 10 รูปแบบหรือว่า 10 โมดูลนะคะ โดยเรื่องนี้คณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยหรือกบอ.ยืนยันว่าจะต้องเดินหน้าให้ได้ท่ามกลางข้อสงสัยและข้อวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับข้อกำหนดและขอบเขตงานหรือว่า TOR เพราะว่าอาจจะมีหลายๆจุดที่อาจจะทำให้เกิดปัญหาตามมาในภายหลังค่ะคุณสถาพรพงษ์วิพัฒน์วัฒนารวบรวมข้อสังเกตเกี่ยวกับข้อกำหนดและขอบเขตงานหรือว่า TOR โครงการบริหารจัดการน้ำมูลค่า 350,000 ล้านบาทค่ะติดตามจากรายงานค่ะ
วันพรุ่งนี้แล้วนะครับที่โครงการบริหารจัดการน้ำ 300,000 กว่าล้านบาทนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนการประมูลครับแต่ว่ากบอ.ก็ยังไม่ตอบคำถามในหลายประเด็นที่มีการตั้งข้อสังเกตไว้นะครับตั้งแต่หลักการในการประกวดราคานะครับแล้วก็วิธีการในการบริหารจัดการต่างๆหลังจากที่การประกวดราคานั้นเสร็จสิ้นลงแล้วครับทำให้จนถึงขณะนี้เริ่มที่จะมีข้อเรียกร้องนะครับให้มีการแสดงตัวว่าใครจะเป็นผู้รับผิดชอบหากว่าโครงการนี้ไม่สามารถดำเนินการได้ตามแผนที่วางไว้ครับ ยังคงไม่ชัดเจนนะครับเกี่ยวกับสถานะของคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยหรือกบอ.ว่าต้องเป็นผู้รับผิดชอบตามกฎหมายหรือไม่นะครับหากโครงการบริหารจัดการน้ำไม่สามารถดำเนินการได้ตามแผนกบอ.นั้นถูกตั้งขึ้นโดยมติคณะรัฐมนตรีและทำหน้าที่แทนรัฐบาลนะครับในช่วงแรกของการดำเนินโครงการบริหารจัดการน้ำเห็นได้จากข้อความที่เขียนในบทนำของ TOR ทุกฉบับนะครับว่าใช้คำว่ารัฐบาลไทยแต่ไม่ใช้คำว่ากบอ.ซึ่งหมายความว่า TOR ทุกฉบับนั้นผูกพันหน่วยงานต่างๆของรัฐโดยเฉพาะเมื่อเริ่มดำเนินโครงการไปแล้วมีข้อสังเกตต่อมาว่าโครงการต่างๆจะยังอยู่ในความรับผิดชอบของกบอ.หรือจะตกเป็นความรับผิดชอบของหน่วยงานอื่นในนามของรัฐบาลไทยครับ ประเด็นความรับผิดชอบนั้นอาจจะยังไม่มีความชัดเจนในวันนี้นะครับเพราะว่าโครงการต่างๆนั้นยังไม่เริ่มดำเนินการแต่ถ้าดูจากข้อห่วงใยที่หลายฝ่ายวิเคราะห์ออกมาแล้วต่อ TOR ฉบับนี้นะครับถ้าหากว่าพรุ่งนี้ทางกบอ.ยังยืนยันว่าจะดำเนินการประกวดราคาต่อไปก็ควรจะออกมาชี้แจงอธิบายรายละเอียดด้วยนะครับว่าใครจะเป็นผู้รับผิดชอบหากว่าโครงการนี้ไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้และใช้งบประมาณไปแล้วเป็นจำนวนมากครับ ข้อกังวลประเด็นแรกเกิดจากวิธีการประกวดราคานะครับซึ่งจะเป็นที่มาของข้อกังวลอื่นทั้งหมดเพราะว่า TOR นั้นกำหนดให้การประกวดราคาเกิดขึ้นก่อนที่จะมีการทำการศึกษาการทำรายงานผลกระทบการสำรวจและฟังความเห็นของประชาชนและออกแบบจึงเป็นการกำหนดงบประมาณไว้โดยที่ยังไม่มีความแน่นอนเพราะเมื่อยังไม่มีผลการศึกษาก็ยากที่จะกำหนดราคาจัดหาที่ดินของโครงการทั้งหมดก่อนที่จะมีการประกวดราคาได้นะครับจึงยังไม่สามารถกำหนดทั้งแบบแปลนกลางรวมทั้งจะไม่มีราคากลางที่จะต้องเปิดเผยต่อสาธารณะตามกฎหมายปปช.ครับ จากวิธีการที่ไม่แน่นอนนี่เองนะครับทำให้เกิดข้อกังวลต่อการจัดหาที่ดิน ซึ่ง TOR กำหนดให้ผู้รับเหมาสามารถไปตกลงราคากับเอกชนที่เป็นเจ้าของที่ดินเองได้ ก่อนมาเบิกเงินค่าที่ดินกับรัฐ ซึ่งอาจจะถูกโกงราคา ขณะที่ที่ดินของรัฐที่อยู่ในแนวโครงการจำนวนมากนั้น ก็อยู่ในเขตป่าอนุรักษ์ด้วยนะครับ ข้อกังวลต่อเนื่องจากวิธีการประกวดราคาก็คือประเด็นที่โครงการนั้นมีความสุ่มเสี่ยงว่าจะไม่สามารถทำได้จริง เพราะมีกำหนดระยะเวลาที่ไม่ต่างจากการก่อสร้างเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าโครงการนี้นั้นต้องทำตั้งแต่ขั้นตอนการศึกษาและการจัดหาที่ดิน ซึ่งโดยปกติก็ต้องใช้เวลาหลายปีนะครับ จึงยังเป็นข้อสงสัยว่าหากโครงการไม่เสร็จตามกำหนดเวลา เอกชนจะเป็นผู้ที่ต้องถูกปรับ หรือว่ารัฐจะต้องจ่ายค่าเสียหาย โดยมีข้อสังเกตอยู่ในขั้นตอนการออกแบบในกรอบแนวคิด A1 นะครับ ซึ่งมีข้อความที่ระบุว่าอาจจะทำเป็นอาคารอื่นๆ หรือรองรับการผลิตกระแสไฟฟ้า หากมีศักยภาพและมีความจำเป็นในภายหลัง จากข้อความนี้นะครับทำให้ยังต้องวิเคราะห์ว่าข้อความนี้ทำให้เกิดประโยชน์ต่อใครอีกหรือไม่ครับ จากข้อกังวลต่างๆที่ไล่เลียงมาทั้งหมดนะครับเห็นได้ชัดเจนว่าจนถึงขณะนี้กบอ.ก็ยังไม่มีการตอบคำถามเกี่ยวกับข้อกังวลต่างๆ เหล่านี้มีเพียงแต่บอกว่าทุกอย่างนั้นเป็นไปตามขั้นตอนตามกฎหมาย และมีการพิจารณามาอย่างดีแล้ว แต่ว่าไม่ตอบในรายละเอียดนะครับ ซึ่งหากพรุ่งนี้มีการประกวดราคาเกิดขึ้นจริงก็คงต้องมีคำถามตามมาแหละครับว่าใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ หากว่ามีปัญหาตามข้อกังวลต่างๆ เกิดขึ้นครับ
มีคำสั่งของศาลปกครองกลางออกมาแล้วนะคะที่จะไม่คุ้มครองชั่วคราวค่ะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้จะมีการยื่นซองประกวดราคาในโครงการบริหารจัดการน้ำต่อไปนะคะเพื่อที่จะเปิดประมูลในวันพรุ่งนี้ค่ะ